เปิดแล้วนะคะ สาขาใหม่ของ Hoop Station ที่ M Sphere ร้านสวยงามลวดลายกราฟฟิตี้สุดเท่แถมมีสนามให้ซ้อมมือกันด้วยค่ะสำหรับโค้ดส่วนลดในเดือนกุมภาพันธ์ Hoops 23 KQ ใส่โค้ดทุกการสั่งซื้อนะคะ นึกถึงสินค้าบาสเกตบอลนึกถึง Hoop Station วิกเตอร์เวมบานยามาสร้างผลงานเอเลี่ยน triple double จากการบล็อกมิลวอกกี้บัคส์อัดแชมป์เก่าอย่างเดนเวอร์นักเก็ตส์ยับ Golden State Warriors ดีขึ้นเรื่อยๆ ชนะ 5 เกมติด LA Clippers อดขึ้นที่ 1 เจอทีวูฟขย้ำยับเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23mania วันนี้เราทั้งสองคนนะมีตัวกันมินเอก็มีกับทุกคนเช่นเคยค่ะ หลังจากที่เมื่อวานนะคะมีเกมซูเปอร์โบว์ค่ะ แล้วก็มีการแข่งขัน NBA เพียงแค่ 2 คู่ วันนี้ NBA จัดให้พวกเราแบบครบถ้วนถึง 10 คู่ดูกันไปให้แบบมันกันไปเลยค่ะ
ใช่
ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ ถ้าหากใครยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ขอไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งคู่ด้วยค่ะ ก่อนอื่นค่ะมิเน่เรามาดูหน้าตาของผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์กันก่อนเลยดีกว่า
ครับฝั่งตะวันตกนะครับเป็นใครไปไม่ได้ครับนั่นคือลูกาดอนชิชครับเขานำทีมดัลลัสแมฟเวริกส์เนี่ยชนะ 4 เกมรวดเลยนะครับโดยการทำแต้มเรียกว่าเป็นการโกยเลยดีกว่า
โอ้โห ค่ะ
เฉลี่ยแล้ว 31.3 แต้มนะครับ 10.5 rebound แล้วก็ 8 assist ต่อเกม การคว้ารางวัลนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งที่ 2 ของตัวเขาในฤดูกาลนี้นะครับและในภาพรวมถือว่าเป็นครั้งที่ 11 ในชีวิต ในช่วง 5 ฤดูกาลหลังสุดเนี่ยไม่มีใครในฝั่งตะวันตกเลยนะครับที่สามารถคว้ารางวัลนี้ได้มากกว่าลูกาตอนนี้เขาตามหลังรุ่นพี่อย่างเดิร์กโนวิสกี้เพียงแค่ 5 ครั้งเท่านั้นเองนะครับ ก็จะขึ้นมาเทียบเท่ากับนักกีฬาที่คว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของทีม ในส่วนของฝั่งตะวันออกครับก็คือโดโนแวนมิเชลครับสไปด้ามิเชลนี่ก็นำทีมคลิฟแลนด์คาวาเลียสชนะ 4 เกมรวดเช่นเดียวกันนะครับด้วยค่าเฉลี่ยในการเล่น 27.8 แต้ม 4.8 rebound แล้วก็ 5 แอสซิสต์ต่อเกมการยิงการข้ามยิง 3 คะแนนของโดโนแวนมิเชลตอนนี้เนี่ยเข้าที่มากๆเลยนะครับนี่ถือเป็นการคว้ารางวัลครั้งแรกของตัวเขาในฤดูกาลนี้และในภาพรวมทั้งหมดถือว่าเป็นครั้งที่ 6 ในชีวิตนะครับซึ่งครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งที่ 3 ในยูนิฟอร์มของคลิฟแลนด์คาวาเลียสเขาถือว่าเป็นนักกีฬาคนที่ 3 ในประวัติศาสตร์นะครับที่สามารถคว้าได้มากที่สุด 2 อันดับแรกเป็นใครไปไม่ได้ครับนั่นคือ lebron เจมส์
ค่ะ
lebron เจมส์เนี่ย42 ครั้งนะครับ
เยอะมาก
เยอะมากครับในขณะที่ไครีเออร์วิงครับอันดับ 2 คือ 4 ครั้งเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันว่าโดโนแวนมิเชลเนี่ยจะสามารถขึ้นมาเทียบเท่ากับตัวของไครีเออร์วิงได้หรือเปล่าแต่ยังไงก็ตามขอแสดงความยินดีกับทั้ง2คนด้วยครับ
ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะสำหรับลูกาดอนชิค่ะแล้วก็โดโนแวนมิเชลนะคะในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีผลงานที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยทั้งการยิง 2 แล้วก็ 3 คะแนน และสำหรับเกมวันนี้ล่ะคะมิเน่เป็นยังไงบ้างอยากจะถามเพื่อนๆด้วยค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้างกับผลงานของวิกเตอร์เวมบานยามาเวมบี้วันนี้ทำ triple double ด้วยการบล็อกนะคะ แล้วก็เอาชนะโตรอนโตแรปเตอร์สไปได้ 122-99 ค่ะเอมิเน่ตีเสมอซีรีส์ฤดูกาลปกติแล้ว 1-1 อยากจะถามเอมิเน่อีกค่ะว่าการทำ triple double ด้วยการบล็อกเนี่ยมันยากมากแค่ไหนคะเนี่ย
สุดๆเลยครับจริงๆแล้วเนี่ยการทำ
อ๋อ
triple double เนี่ยปกติแล้วก็ยากมากๆนะครับ
ค่ะ
ต่อให้เพื่อนๆที่เล่นบาสอยู่เนี่ยลองตั้งใจเลยว่าในเกมวันนี้เนี่ยจะทำ triple double เป็นเกมการแข่งขันนะครับ
อ่า
เอาแบบตั้งใจเลยเนี่ยยังทำไม่ได้เลยจริงๆ พยายามจะทำเนี่ย
ค่ะ
ยากมากๆนะครับ และครั้งนี้เนี่ยตัวเลขที่วิกเตอร์ทำมาเนี่ยเหมือนเป็นตัวเลขของเอเลี่ยนจริงๆนะครับ เหมือนเล่นเกมเลย 27 แต้ม 14 rebound 5 assist กับ
อือฮะ
10 บล็อก ด้วยการยิง field goal สูงส่งถึง 71.4%ตัวเลขแบบนี้เนี่ยคนปกติธรรมดาทำไม่ได้แน่นอนครับนี่โหดร้ายมากๆเลยนะครับ
ไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
เขากลายเป็น rookie คนแรกนะครับตั้งแต่ปี 2004 ครั้งสุดท้ายที่มีการบล็อกระดับ 10 ครั้งได้เนี่ยก็คือจอชสมิธตอนนั้นคือ rookie ของ Atlanta Hawks เนี่ยแหละครับ 20 ปีผ่านมานะครับถึงมาเป็นวิกเตอร์แวมบันยาม่าในเกมวันนี้ และด้วยผลงานแบบนี้ทำให้เขากลายเป็น rookie คนที่ 4 นะครับในประวัติศาสตร์ของ
ค่ะ
NBA ที่สามารถทำ triple double ด้วยการบล็อกได้ นี่ถือว่าเป็น triple double ครั้งที่ 2 ในชีวิตของตัวเขานะครับของตัวเวมบี้เอง แต่นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ทำด้วยการทำแต้มการ rebound แล้วก็การบล็อก อีก 3 คนก่อนหน้านี้ที่เป็น rookie และสามารถทำได้นั่นคือมาร์คอีตันนะครับแล้วก็ราฟแซมสันในปี 1983 แล้วก็กระโดดมาเป็นเดวิดโรบินสันครับรุ่นพี่ของ เวมบี้ในทีมซานแอนโทนิโอสเปอร์นี่แหละตำนานของสเปอร์ที่ทำเอาไว้ในปี 1990 จากวันนั้นจนถึงวันนี้ครับเพิ่งมาเป็นเวมบี้เช่นเดียวกัน
อะฮะ
34 ปี
นานมากๆเลยนะคะ
นานมากๆครับ ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆแน่นอนนะครับตัวของเดวิดโรบินสันเนี่ยเขาสามารถทำได้ถึง 3 ครั้งฤดูกาลยังคงเหลืออยู่เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันว่าตัวของเวมบี้เนี่ยจะสามารถทำได้อีกหรือเปล่า
อืม จริงเลยค่ะอย่างที่มินเอบอกนะคะว่ามันนานมากๆถ้าหากว่าไม่ใช่เป็นเวมบี้เนี่ยแฟนบาสอย่างพวกเราคงไม่มีโอกาสเห็นนะคะเพราะว่าบางจังหวะเนี่ยแหละค่ะบล็อกแบบต่อเนื่องเลย2ครั้งนะคะโอ้โหยอดเยี่ยมจริงๆค่ะนอกจากจะเป็นนักกีฬาที่สูงมากๆสูงจนถ้าหากว่าใครก็แล้วแต่เห็นครั้งแรกเนี่ยต้องให้ความสนใจแล้วต้องเหลียวหลังมองจริงยังเป็นนักกีฬาที่มีทักษะครบถ้วนแล้วก็คล่องแคล่วว่องไวมากๆค่ะทีนี้เราไปต่อกันที่เกมต่อไปค่ะนี่คือเกมผิดคาดอีกคู่หนึ่งนะคะนั่นก็คือฟิลาเดลเฟียเซเว่นซิกเซอร์ที่ไม่มีโจเอลเอมบีค่ะแต่ว่าพวกเขาเนี่ยก็สู้ตายนะคะได้ทั้งไทริสแม็กซี่กดไป
ไม่มี จริง
22 แต้มเคอรี่โอเบรจูเนียร์อีก 24 แต้มได้ความแม่นของบัดดี้ฮิลอีก 24 แต้มยิง3ไป 5 ลูก เข้ามาช่วยทีมได้ทันทีเลยค่ะแต่ช่วงท้ายเนี่ยโดนแคฟ run เป็นชุดนึกว่าจะไม่รอดแล้วโดโนแวนมิเชลก็ลุยเข้าไปพอลรีดบล็อกเอาไว้บอลมาเข้าดาเลียสกาแลนยิง 3 พลาดค่ะซิกเซอร์เลยรอดมาได้ 123-121 ตอนนี้ค่ะก็เสมอกันอยู่ 1-1 ต้องเจอกันอีก 2 เกมจะรอดไหมคะเนี่ย
ต้องบอกว่าในเกมวันนี้เนี่ยซิกเซอร์สู้ได้ดีมากๆนะครับแต่ใครจะเชื่อว่าช่วง 90 วินาทีสุดท้ายไม่ถึง 90 วินาทีดีกว่า
อ่าฮะ
1 นาที 25 วินาทีเนี่ยแหละครับตอนแรกนำระดับ 10 แต้มนะครับซิกเซอร์นำ10 แต้มเราก็คิดว่าโอ้วันนี้ซิกเซอร์น่าจะเข้าป้ายสบายๆที่ไหนได้โอ้โหมาโดนแคป run เป็นชุดเลยนะครับยังดีที่เอาตัวรอดมาได้อย่างที่แอดมินตูนพูดไม่อย่างนั้นจากเกมที่มันเป็นเกมที่ดีมากๆของซิกเซอร์เนี่ยกลับกลายเป็นเกมที่อกหักแบบนั้นเนี่ยโอ้โหจะเด้งดิ่งลงเลยนะครับความรู้สึกต่างๆที่แทนที่จะชนะกลายเป็นแพ้แบบปวดใจในเกมวันนี้ต้องชื่นชม
อืม
เคลลี่อูเบรจูเนียร์มากๆเลยนะครับรวมไปถึงบัดดี้ฮิลครับที่วันนี้เนี่ยทั้งสองคนทำระดับ 24 แต้มนะครับบัดดี้ฮิลเนี่ยยิง 3 คะแนนลงไปถึง 5 ลูก ก็เลยทำให้หยุดการชนะติดต่อกันของคลิฟแลนด์คาวาเลียสเอาไว้ที่ 9 เกม
อือฮึ
ไปประมาณในฤดูกาลนี้เนี่ยยังไม่มีใครชนะมากเกิน 9 เกมเลยนะครับมากที่สุดในฤดูกาลเนี่ยก็คือ 9 เกมอย่างคลิปเปอร์อย่างออร์แลนโดแมจิกแล้วก็มาเป็นคลิฟแลนด์คาวาเลียสแบบนี้เนี่ยแหละแต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามครับคลิฟแลนด์คาวาเลียสแม้ว่าจะแพ้ในวันนี้เนี่ยแต่ในภาพรวมพวกเขายังเฉียบคมมากๆนะครับในช่วง
อือฮึ
19 เกมหลังสุดเนี่ยชนะมาถึง 17 เกม ไม่อย่างนั้นไม่มีทางขึ้นไปอยู่ในอันดับ 2 ของฝั่งตะวันออกได้อย่างแน่นอน ตอนนี้เนี่ยนำมิลวอกกี้บัคส์ด้วยซ้ำไปนะครับชัยชนะทุกเกมของซิกเซอร์เนี่ยถือว่ามีค่ากับพวกเขามากๆเลยนะครับในเวลานี้เนี่ยพวกเขาต้องการรอให้โจเอล
ค่ะ
เอมบีดเนี่ยกลับมาจากการบาดเจ็บไปทำการผ่าตัดฟื้นฟูบริเวณเข่าเนี่ยแหละครับถ้าเกิดหล่นมาอยู่ในพื้นที่เพลย์อินเนี่ยมันจะทำให้ยิ่งทำให้ทีมของพวกเขาต้องเหนื่อยมากกว่านี้อีกดังนั้นการที่รักษาอันดับพื้นที่เพลย์ออฟเอาไว้ให้จงได้เนี่ยจะเป็นอันดับ
อือฮึ
5 อันดับ 6 ก็แล้วแต่ไม่เป็นไร ขอให้อยู่ในพื้นที่เพลย์ออฟหลังจากจบเกมนี้เนี่ยพวกเขาจะกลับบ้าน แล้วก็รอรับการมาเยือนของไมอามี่ฮีทพวกเราอาจจะได้เห็นเกมเปิดตัวของคายลาวรี่ก็เป็นไปได้นะครับคายลาวรี่เนี่ยเป็นอดีตผู้เล่นของไมอามี่ฮีทแต่กลับมาเล่นกับทีมบ้านเกิดของตัวเองนะครับแล้วก็มาอยู่กับอดีตหัวหน้าโค้ชอย่างนิกเนิร์ส
อือฮึ อาใช่ค่ะ
ที่ร่วมคว้าแชมป์กันที่ตอนอยู่แรปเตอร์สเนี่ยแหละครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันว่าเขาจะมีผลงานเป็นยังไงจะช่วยทีมได้มากน้อยขนาดไหน
อือฮึ ซิกเซอร์ตอนนี้นี่ก็ต้องยื้อกันแบบสุดๆเลยจริงๆนะคะในทุกๆเกมที่ลงทำการแข่งขันเราไปต่อกันอีกคู่หนึ่งค่ะ
ถูกต้อง
คู่นี้เนี่ยเรียกว่าเป็น Preview NBA Final เลยก็ว่าได้ Milwaukee Bucks เปิดบ้านรับการมาเยือนของ Denver Nuggets ค่ะสำหรับเกมนี้ Bucks เนี่ยออกตัวนำแต่หัววันแม้ยานิสก็เดมจะเจอปัญหาการฟาวล์ตั้งแต่ต้นเกมก็ตาม แต่หลังจากนั้นค่ะยานิสก็ระวังได้ดีเดินหน้าทำแต้มทั้งระยะกลางแทบจะไม่พลาดเลย พาทีมนำห่างไปเรื่อยๆ บางช่วงห่างกว่า 28 แต้ม ทางเดนเวอร์นักเก็ตนั้นก็ได้ทั้งนิโคลาโยคิชกับแอรอนกอร์ดอนที่เหลือค่ะ ทั้งชูมาเมอรี่กับ MPJ วันนี้ยิงไม่ดีเลยเกมบุกไม่มา บัคชนะง่ายกว่าที่คิด 112-95 ก็เสมอกันไปนะคะ ในซีรีส์ฤดูกาลปกติ 1-1 เกมนี้ถือว่า Milwaukee Bucks ทำได้ดีมากๆเลยนะคะ
จุดที่น่าสนใจในวันนี้เนี่ยนะครับนั่นคือทาง Milwaukee Bucks เนี่ยสามารถเบรกให้ทาง Denver Nuggets ทำไม่ถึง 100 แต้มได้ ทั้งที่ในฤดูกาลนี้เนี่ยการเล่นเกมรับทุกคนก็รู้ดีว่า Milwaukee Bucks กำลังมีปัญหา
อืม
แต่วันนี้สามารถเบรกระดับแชมป์ได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับเป็นชัยชนะที่ดีมากๆเลยนำโดยยานิส อันเทโตกุมโปพยากวางผู้แข็งแกร่งของพวกเขาเนี่ยแหละครับเฉพาะในช่วงครึ่งแรกเนี่ยทำไปถึง
อือฮึ
26 แต้มจาก 36 แต้มที่ตัวเองทำได้และยังมีอีก 18 rebound นะครับ เยอะมาก ๆ เลย พร้อมกับอีก 5 assist นี่ถือว่าเป็นเกมที่ 49 ในชีวิตนะครับ ที่เขามีระดับอย่างน้อย 30 แต้ม 15 rebound กับ 5 assist ได้ ในรอบ 30 ปีหลังสุดเนี่ย ยานิสเป็นนักกีฬาที่ทำแบบนี้ได้มากที่สุดแล้วล่ะครับรองลงมาเนี่ยก็คือนิโคลาโยคิชนะครับทำแบบนี้เนี่ยได้ 26 เกมห่างกันมากๆนะครับนิโคลาโยคิช
ค่ะ
26 ในขณะที่ยานิสเนี่ย 49 การที่จะทำระดับ 30 แต้ม 15 rebound กับ 5 assist ได้เนี่ยศักยภาพต้องสูง
อืม
สภาพร่างกายต้องฟิตเปรี๊ยะมากๆเลยนะครับตลอดทั้งเกมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการทำแต้มการ rebound มันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆอย่างแน่นอนทำให้ช่วงครึ่งแรกนะครับที่ตัวของเดเมียน ลิลลาร์ดเนี่ยเขามีปัญหาการฟาวล์ไปถึง 3 ครั้งนะครับมีเพียงแค่ 5 แต้มยังโชคดีที่ได้ผลงานของยานิสในการก้าวขึ้นมาของบ๊อบบี้พอร์ทิสในฐานะตัวสำรองในท้ายที่สุดนะครับก็เลยทำให้ทางมิลวอกกี้บัคส์เนี่ยสามารถรักษาการนำของตัวเองไว้ได้ในช่วง quarter ที่3เนี่ยเจอเดนเวอร์นักเก็ตเนี่ยไล่เข้ามาครับจากตาม 22 แต้มเดนเวอร์เนี่ยไล่มาเหลือ 13 แต้มแต่ทางมิลวอกกี้บัคส์บอกวันนี้ไม่ยอมครับไม่มีปล่อยคันเร่งเด็ดขาดกดคันเร่งต่อไปและก็นำห่างระดับ 28 แต้มในท้ายที่สุดก็เอาชนะไปได้อย่างที่พวกเราเห็นครับ
ทั้ง 2 ทีมนะคะ ตอนนี้ไล่บี้กันแบบสูสีมาก ๆ เลยเดนเวอร์นักเก็ตแพ้ติดต่อกัน 2 เกมค่ะ แต่ว่าเป็นอันดับ 4 ของฝั่งอยู่ในขณะที่มิลวอกกี้บัคส์เนี่ยชนะติดต่อกันละ 2 เกม ตอนนี้เป็นอันดับ 3 ค่ะ โอ้โห ลุ้นกันสนุกน่าดูเลยนะคะ เราไปต่อที่ Golden State Warriors เยือนยูทาห์แจ๊สถือเป็นเกมเก็บตกจากที่เลื่อนที่ผ่านมา Warriors ที่พวกเราเพิ่งทำคอนเทนต์ไปเมื่อวานตอนนี้พวกเขาก็เข้าที่มากขึ้นเรื่อยๆ
จริงครับ
ถึงแม้ว่าในช่วงแรกนะคะ จะเจอปัญหาการฟาวล์ไปบ้างค่ะ แต่ก็ไม่มีปัญหาค่ะ เพราะว่าพวกเขาได้เกมที่ดีของเคลย์ทอมสันและก็ได้การยิง 3 คะแนนรัวๆไป 5 ลูกในช่วง quarter สุดท้ายของ stephen curry ทุกคนในทีม Golden State Warriors ช่วยกันสู้ได้ดีมากๆถล่มเอาชนะยูทาห์แจ๊สไปได้ 129-107 โอ้โห เป็นยังไงบ้างคะมิเน่ตอนนี้ Golden State Warriors เนี่ยชนะมา 5 เกมติดแล้วแฟนๆเนี่ยยิ้มแป้นกันเลยทีเดียวอ่ะ
ก่อนอื่นเนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าแฟนๆถามเข้ามาเยอะว่าวันนี้เนี่ยสตีฟเคอร์หายไปไหนไม่มาทำหน้าที่หัวหน้าโค้ชตัวของเขาเนี่ยร่วมเดินทางไปที่เซอร์เบียนะครับไปร่วมงานศพของผู้ช่วยโค้ชอย่างเดฮานแล้วก็มีบางส่วนที่ตามไปด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ อือฮะ
GM ของทีมอย่างไมค์ดันเลวีจูเนียร์หรือว่าจะเป็นรองประธานของทีมด้วยก็ตามวันนี้ก็เลยให้เป็นเคนนี่แอตคินสันนะครับมาทำหน้าที่เป็นหัวหน้าโค้ชแทนและในเกมวันนี้เนี่ยก็ถือว่าทุกคนในทีมเนี่ยทำได้ดีมากๆนะครับเป็นอีกเกมที่แสดงให้พวกเราได้เห็นว่าพวกเขายังมีดีพออยู่หลังจากจบเกมวันนี้เนี่ยชนะ
อือฮึ
5 เกมติดอย่างที่แอดมินตูนพูดและในช่วง 8 เกมหลังสุดพวกเขาชนะถึง 7 เลยนะครับนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี 2022 ที่ทางทีมสามารถชนะ 7 เกมนะครับในรอบ 8 เกมแบบนี้ได้ไม่ได้เห็นแบบนี้มานานแล้วนะครับวันนี้ต้องชื่นชมผลงานการเล่นของเคลย์ทอมสันนะครับวันนี้ทำไปถึง 26 แต้มเราเห็นการยิงระยะกลางของตัวเขานะครับวันนี้เนี่ยทำได้ดีมากๆเลย
ค่ะ
field goal ในภาพรวมอยู่ที่ 57.8% นะครับยิง 3 คะแนนลงไปอีก 3 ลูกแสดงให้แฟนบาสอย่างพวกเราได้เห็นว่าเคลย์ทอมสันยังคงมีดีอยู่นะการเล่นเกมบุกของตัวเขาอย่างที่บอกเมื่อวานนะครับว่าส่วนตัวยังคงเชื่อว่าเขามีดีพอเพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่าเคลย์ทอมสันเนี่ยบาดเจ็บหนักถึง
อืม
2 อย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเอ็นไขว้หน้าเข่าหรือว่าจะเป็นเอ็นร้อยหวายที่เท้าก็ฉีกมาแล้วการที่ทำได้ขนาดนี้เนี่ยก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยแอนดรูว์วิกกินส์เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่การเล่นเนี่ยก็ค่อยๆกลับมานะครับเหมือนเป็นแอนดรูว์วิกกินส์ที่พวกเราเคยรู้จักวันนี้ทำไป
อือใช่ค่ะ
17 แต้มนะครับด้วยการยิง field goal ระดับ 60%แล้วก็มีโจนาธานคูมิงกานะครับวันนี้เหมือนดูเร่งไปนิดนึง
อือฮึ
การเล่นเกมบุกของตัวเขามีความผิดพลาดอยู่บ้างแต่ในภาพรวมวันนี้ 14 แต้มนะครับก็ยังถือว่าเป็นการทำระดับอย่างน้อย 10 แต้มเป็นเกมที่ 31 ติดต่อกันนี่ถือว่าเป็นช่วงการเล่นที่ดีที่สุดของโจนาธานคูมิงกาแล้วล่ะครับในขณะที่เดรมอนกรีนเนี่ยวันนี้แสดงให้เห็นความเป็นน้ำมันเครื่องครับโอ้โหหล่อลื่นให้กับทางทีม Golden State Warriors เหลือเกินทำไป 12 แต้ม 9 rebound กับ 8 assist เราเห็นจังหวะการเปิดเกมเร็วสวนกลับนะครับ pace การเล่นของ Warriors ดีมากๆเลยพอมีเดรมอนกรีนการเล่นเกมรับก็ช่วยทีมได้อย่างต่อเนื่องมากๆเลยนะครับและสุดท้ายไม่พูดถึงไม่ได้ครับเป็นใครอื่นไปไม่ได้นั่นคือ stephen curry ในวันนี้เนี่ยการยิงในช่วงแรกๆเนี่ยดูผิดพลาดค่อนข้างเยอะ 3 คะแนนเนี่ยพลาดต่อเนื่องมากๆเลยแต่ในท้ายที่สุดครับวันนี้กดไป
อ่าฮะ
25 แต้มโดยเฉพาะในช่วง quarter สุดท้ายนะครับ quarter สำคัญเขากด 3 คะแนนไปถึง 5 ลูกครับโอ้โหจาก 7 ลูกที่ตัวเองทำได้ในวันนี้เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าในช่วง 3 เกมหลังสุดเนี่ยตัวของ steph เนี่ยทำไปถึง 97 แต้มแต่ 95 แต้มจาก 97 แต้มที่ทำได้เนี่ยมาจากการยิง 2 และก็ 3 คะแนนแบบเน้นๆเลยอีก 2 แต้มที่ทำเนี่ยก็คือลูกโทษครับมีลูกโทษแค่
อ่าฮะ
2 ลูกเท่านั้นเอง
โอ้โห
ที่เหลือเป็นการยิง 2 แล้วก็ยิง 3 คะแนนแบบเห็นได้ชัดเลยในส่วนของทัพสำรองวันนี้เราก็เห็นนะครับทุกคนเนี่ยลงมาก็ผสมผสานการเล่นกันได้ดีมากๆเลยว่าจะเป็นเทรสแจ็กสันเดวิดนะครับหรือว่าจะเป็นอย่าง rookie แบรนดอนโพเชมสกี้ตอนนี้เนี่ยรอแค่เพียงคริสพอลกลับมาครับหลังจากนี้เนี่ยพวกเขาจะกลับบ้าน
อือฮึ
แล้วก็รอรับการมาเยือนของ LA Clippers และเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าหลังจากจบเกมของ LA Clippers เนี่ยอีก 30 เกมที่เหลืออยู่ในฤดูกาลว่ากันว่าตัวของ Golden State Warriors เนี่ยจะเจอฤดูกาลที่เบาครับเป็นตารางการแข่งขันที่ค่อนข้างเบา
อืม
พิจารณามาจากการแข่งขันแบบ 2 วันติดการเดินทางเป็นทีมเยือน
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นการเจอกับทีมที่มีผลงานระดับไม่เกิน 50% ครับนี่ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยของ Golden State Warriors
แล้วก็สำหรับยูทาห์แจ๊สนะคะ หลังจากที่มีการเทรดซิโมนฟอนเทคิโอค่ะ เคลลี่โอลินิก แล้วก็โอชายอาบาจีไปดูแลวทีมของเขาเนี่ยก็ไม่ค่อยเต็มประสิทธิภาพเท่าไหร่ แต่ว่าจริงๆ แล้วสิ่งที่ยูทาห์แจ๊สต้องการก็คือการสะสมสิทธิ์ draft ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
ใช่
ทีนี้เรามาปิดท้ายกันที่คู่สำคัญในวันนี้เลยนะคะมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟเดินทางไปเยือน LA Clippers ค่ะ เป็นการเจอกันครั้งที่ 2 จาก 4 ครั้งที่ทั้งคู่จะต้องเจอกันในฤดูกาลนี้ ครั้งแรกค่ะทีวูฟชนะไปได้ เกมนี้ครึ่งแรกเนี่ยสูสีกันมากๆ มีการ run ไปมาจบครึ่งแรกคลิปเปอร์นำอยู่ 4 แต้ม แต่พอเข้าสู่ครึ่งหลังคลิปเปอร์นั้นพังมากๆเลยค่ะ เจอทีวูฟไล่อัดเป็นชุดหนีห่างไประดับ 20 แต้มยิงก็พลาดไปหมด เกมรับก็เอาทีวูฟไม่อยู่กลายเป็นเกมที่น่าผิดหวังมากๆ จบเกมทีวูฟโชว์ความเหนือเอาชนะไปง่ายกว่าที่คิด 121-100 ตอนนี้เนี่ยเป็นทีวูฟที่ขึ้นนำซีรีส์ฤดูกาลปกติ 2-0 เลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ LA Clippers ยังมีความมั่นใจที่จะไปถึงแชมป์อีกไหมคะในฤดูกาลนี้ปวดใจเลย
โอ้ยเจ็บจี๊ดจี๊ด เจอถามแบบนี้นี่เจ็บจี๊ดจี๊ดเลยนะครับ คือ LA Clippers เนี่ยในช่วงตั้งแต่ 1 ธันวาคมเป็นต้นมาเนี่ยทีมของพวกเขาถือว่าเป็นทีมที่มีผลงานแพ้ชนะเนี่ยอันดับหนึ่งของลีกเลยนะครับ
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็มีการเล่นเกมบุกเป็นอันดับหนึ่งของลีกด้วย แต่วันนี้มาเจอกับทีมที่มีเกมรับอันดับหนึ่งของลีกอย่างทีวูฟเนี่ยเล่นเอาไปไม่เป็นเหมือนกันนะ
ช็อตไปเลย
ในช่วงครึ่งหลังเนี่ยมีแค่ 47 แต้มเท่านั้นเองใครจะเชื่อโอ้โหครึ่งแรกมาดีๆครับ ครึ่งหลังพังสนิทเลย พอจอชกับคาวายเลยเนี่ยวันนี้คนละ 18 แต้ม แต่เป็น 18 แต้มที่มีการยิง 2 และก็ 3 คะแนนที่ไม่ดีเลยครับต่ำกว่ามาตรฐานของตัวเอง
อือฮึ
แต่อย่างไรก็ตามนะครับในเกมวันนี้พอจอชเนี่ยเขายิง 3 คะแนนลงไป 2 ลูก ก็เลยทำให้ในภาพรวมเนี่ยยิงลงไป 739 ลูกในยูนิฟอร์มของ LA Clippers ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งในประวัติศาสตร์ของทีม
อือฮึ
Clippers เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของเจมส์ฮาร์เดนกับรัสเซลเวสต์บรูกก็เป็นอีกคู่หนึ่งครับ ที่วันนี้เนี่ยการยิง 2 และก็ 3 คะแนนไม่ดีเลย พอ 4 ตัวหลักเป็นแบบนี้ก็เรียบร้อยครับ วันนี้เราจะเห็นว่าทางไทรอนลูเนี่ยเขาก็มีการพยายามนะครับลองขยับเอาเซนเตอร์ทั้ง 3 คนของพวกเขาเนี่ยสลับหมุนเวียนกันลงมาครับ เดี๋ยวก็เป็นแดเนียลไทส์บ้าง เดี๋ยวก็เป็นอีวิซ่าซูบักบ้าง หรือว่าจะเป็นอย่างเมสันพลัมลีแล้วก็มาเล่นร่วมกับ small line up นะครับ
อืม
แต่ไม่ work เลยครับ วันนี้เจอทีวูฟเนี่ยเก็บเรียบเรียบร้อยเลย ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงกระแสเกมแต่อย่างใด ต้องชื่นชมการเล่นของทีวูฟจริงๆครับ วันนี้พวกเขาเนี่ยเหมือนมาแล้วอยู่ในแผนวางแผนมาดีมาก แล้วก็อยู่กับแผนของตัวเองที่ดี ช่วงครึ่งแรกเนี่ยอย่างที่บอกว่าสูสี แต่พอเข้าสู่ครึ่งหลังเนี่ยนะครับเราจะเห็นเลยว่าเขามีการเจาะวงในได้ดีมากๆเลย วันนี้แต้มในพื้นที่วงในของ T-Wolves เนี่ยเหนือกว่าทาง LA Clippers ค่อนข้างเยอะนะครับ 64-42 แล้วก็เป็นการยิง field goal ในพื้นที่วงในเนี่ยค่อนข้างสูงระดับ 74%ในขณะที่ทาง LA Clippers ทำแต้มในพื้นที่วงในเนี่ยยิงอยู่ที่ระดับ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง นี่คือความต่างที่เห็นได้ชัดมากๆเลย ทั้งที่ทั้งคาร์ลแอนโทนีทาวแล้วก็แอนโทนีเอ็ดเวิร์ดในวันนี้เนี่ยการยิง 3 คะแนนวงนอกวันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยนะครับ แต่พวกเขาสามารถผ่านไปได้ ย้อนกลับไปเนี่ยทีวูฟพวกเราเคยเห็นในยุคที่มีเควินการ์เน็ตนะครับสามารถเข้าสู่นัดชิงสาย
อืม อือฮึ
นั่นคือดีที่สุดของพวกเขาเลย ตั้งแต่ปี 2004 เป็นต้นมาหลังจากยุคนั้นเนี่ยนะครับพวกเขาไม่เคยสามารถชนะซีรีส์ในเพลย์ออฟได้เลยแม้แต่ซีรีส์เดียว คือชนะเกมเนี่ยพอชนะได้
ค่ะ
แต่ซีรีส์เนี่ยไม่เคยเลยนะครับ ดังนั้นในฤดูกาลนี้เนี่ยทุกชัยชนะของพวกเขามีความหมาย เพราะว่าทีวูฟต้องการรักษาอันดับหนึ่งเพื่อประโยชน์ในการเล่นในบ้านเนี่ยแหละครับ
อืม
การเล่นในบ้านในเพลย์ออฟเนี่ยถือว่ามีประโยชน์มากๆนะครับไม่ว่าจะเป็น
ใช่ค่ะ
ความเหนื่อยในการเดินทางแฟนๆในสนามก็ส่งเสียงเชียร์แล้วก็มีความชินกับสนามมากกว่า สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่จำเป็นสำหรับทีวูฟเหลือเกิน และวันนี้พวกเขาก็ทำได้ดีมากๆเลยครับ
สำหรับทีวูฟในฤดูกาลนี้มาดีจริงๆนะคะ NBA เป็นทีมที่สร้างความประหลาดใจให้กับแฟนบาสอย่างพวกเราเป็นอย่างมากเลยค่ะ
จริงครับ การที่พวกเขาเจอกับทีมที่มีผลงานระดับ
อือหือ
50% เชื่อไหมครับว่าเขาเท่ากับเซลติกส์เลยนะครับ
โอ
เจอ้กับทีมที่มีระดับ 50% ขึ้นไปชนะ 22 แพ้ 11 นี่คือดีที่สุดของลีกเลย แสดงให้เห็นว่าไม่ว่าจะเจอกับทีมระดับหัวแถวของลีก หรือว่าจะเจอกับทีมที่ผลงานสถิติเป็นรองเนี่ย พร้อมเจอทุกทีมจริงๆ
วันนี้ไม่รู้ว่าหลังจากจบเกมเนี่ยไทรอนลูได้ออกมาให้สัมภาษณ์ยังไงบ้างนะคะไอ้มิเน่ปกติเนี่ยจะออกมาขิงทีมอื่นวันนี้คงแบบว่าขิงไม่ออกเหมือนกันค่ะแล้วเพื่อนๆล่ะคะเป็นยังไงบ้างคะทีมที่เชียร์อยู่ตอนนี้อยู่ในอันดับไหนแล้วมีผลงานอย่างไรบ้างคอมเมนต์มาคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆอย่าลืม
วันนี้ยังไม่ได้ฟังเหมือนกัน
subscribe นะคะที่โลโก้ 23mania ตรงกลางนี่เลยค่ะเพราะ NBA คือที่ได้ของพวกเรา 23mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ